สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิขนมเบนโตะกัน อันแรกรสหมึกอบปรุงรส ต่อไปรสหมึกอบซีฟู้ด ต่อไปรสหมึกอบน้ำพริกตำรับไทย ใครชอบรสไหนคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิขนมที่เป็นช็อกโกแลตกัน อันแรกที่พี่จะกินคาวายนี่ ซีมอน พิวลี่ โกโก้ครันช์ แคมปัส สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิขนมเลกันรสแรกที่พี่จะกินนี่ค่ะทุกคนรสมันฝรั่งแท้ ต่อไปรสหมึกย่าง hot chilli รสโนริสาหร่ายรสบาร์บีคิว น้องๆชอบเลรสไหนบ้างคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิขนมสีเขียวกัน อันแรกบันบัน สแน็คแจ็ค ทาโร่รสสาหร่ายเกาหลี สาหร่ายเถ้าแก่น้อย สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิมาม่าช้างน้อยกัน ก่อนกินอย่าลืมใส่เครื่องปรุงด้วยนะคะทุกคน อันแรกรสข้าวโพด ต่อไปรสโนริสาหร่าย รสบาร์บีคิว สุดท้ายรสซุปเปอร์เลมอน ใครชอบรสไหนบ้างคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิลูกชิ้นทอดกัน อันแรกที่พี่จะกินลูกชิ้นสาหร่าย ไส้กรอกชีส เกี๊ยวทอด ไส้กรอกไก่ สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิซูชิหน้าต่างๆกัน ซูชิหน้าสาหร่าย ซูชิหน้าปูอัด ซูชิหน้าชีส ซูชิหน้าปลาหมึก ซูชิหน้ากุ้ง ซูชิหน้าไข่ม้วน สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิขนมครกไส้ต่างๆกัน ขนมครกไส้มันม่วง ขนมครกไส้ฟักทอง ขนมครกไส้เผือก ขนมครกไส้ข้าวโพด ขนมครกไส้หอม